หน้าสวยประจำปี 10 อันดับนางเอกเกาหลีใต้ที่มีใบหน้างดงาม สวยออร่าประจำปี 2023 ซึ่งงานนี้ทาง King Choice ก็ได้จัดโพลนางเอกเกาหลีใต้ที่ได้รับการโหวตว่ามีใบหน้าสวยที่สุดในปี 2023 จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 10 พักจียอน หนึ่งในสมาชิกของวงทีอาร่าที่ปัจจุบันเธอก็อายุ 30 ปีแล้ว แต่เห็นแบบนี้ยังคงความน่าสวยเอาไว้เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน แม้จะเพิ่งแต่งงานกับแฟนหนุ่มนักกีฬาเบสบอลไปเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา แต่หลังจากนั้นในปี 2023 เธอก็ได้ติดโพลของนางเอกที่มีใบหน้างดงาม พอนอกจากจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปร้องเล่นบนเวทีแล้ว เธอก็ยังเป็นนักแสดงอีกด้วยอันดับที่ 9 คิมโกอึน นางเอกสาวหมวยสวยน่ารักที่เล่นเรื่องไหนก็ต้องบอกเลยว่าโด่งดังเป็นอย่างมาก ใครๆต่างก็คุ้นหน้าเธอกันเป็นอย่างดี แต่เห็นแบบนี้เจ้าตัวก็เคยโดนดราม่าว่าเป็นนางเอกที่ไม่สวยมาก่อน แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็พิสูจน์ด้วยบทบาทความสามารถที่มี อีกทั้งปัจจุบันเธอยังได้อันดับ 9 ของนางเอกเกาหลีใต้ที่มีใบหน้าสวยอีกด้วย อันดับที่ 8 อีจีอึน ศิลปินสาวมากความสามารถที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในเกาหลีใต้ตั้งแต่อายุยังน้อย นอกจากจะเป็นนักร้องแล้วสาวไอยูก็ยังเป็นนางเอกดังที่ไปเล่นซีรีส์จนโด่งดังมาแล้วมากมายหลายเรื่อง ทางนี้เธอเองก็ยังได้เป็นหนึ่งในนางเอกสาวที่มีใบหน้าสวยที่สุดในปี 2023 ซึ่งก็จัดอยู่ในอันดับ 8 นั่นเอง อันดับที่ 7 คิมยูจอง ยิ่งโตก็ยิ่งสวย แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ไม่มีอะไรทำเธอคนนี้ได้เลยจริงๆสำหรับยูจอง นางเอกสาวที่การแสดงโดดเด่นเป็นอย่างมาก คอซีรีส์จะต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเธอกันเป็นอย่างดี ที่เข้าวงการบันเทิงตั้งแต่ยังเด็กๆเพียง 4 ขวบเท่านั้น จนกระทั่งได้รับบทบาทของการเป็นนางเอกมาแล้วมากมายหลายเรื่อง ซึ่งใครๆต่างก็รู้ว่าเธอนั้นสวยเป็นอย่างมาก สวยจริงไร้มือหมอ โตแล้วก็ยิ่งกลายเป็นนักแสดงที่สวยสะพรั่งมากเลยล่ะจ้า อันดับที่ 6 ฮันฮโยจู นางเอกสาวหน้าเด็กตลอดกาลที่แม้ปัจจุบันจะอายุ 36 ปีแล้ว แต่เธอก็ยังคงความหน้าเด็กเอาไว้ไม่เคยเปลี่ยน เป็นนางเอกที่เคยกวาดรายได้อันดับหนึ่งบนตารางบ็อกซ์ออฟฟิศที่เกาหลีใต้ถึง 2 สัปดาห์ติดกัน หน้าเด็กแบบนี้ไม่ว่าจะเล่นบทบาทไหนก็เข้ากับเธอหมดเลย อันดับที่ 5 แพซูจี นักร้องสาวชาวเกาหลีใต้ที่เริ่มเข้าสู่วงการจากการเป็นไอดอลและเปิดตัวเป็นสมาชิกวงมิสเอก่อนจะเริ่มบทบาทการเป็นนักแสดงทำให้กลายเป็นนักแสดงนำยอดเยี่ยมจนถึงปัจจุบัน และเจ้าตัวนั้นก็ติดอันดับ 5 ของนางเอกสาวเกาหลีใต้ที่สวยในปีนี้อีกด้วย อันดับที่ 4 คิมจีวอน พากันตกหลุมรักในความสวยการนาวเลยล่ะจ้าสำหรับสาวจีวอน ซึ่งเธอก็เคยเกือบจะเดบิวต์เป็นนักร้องมาก่อน แต่ด้วยความไม่มั่นใจเลยไม่ได้เป็น แต่หลังจากนั้นก็ได้เป็น backup และเคยร่วมมิวสิกวิดีโอเพลงจนเริ่มมีผลงานในวงการมากขึ้นเรื่อยๆ ที่หลายคนจะรู้จักและบทบาทแจ้งเกิดของเธอเลยนั้น ก็คงไม่พ้นในเรื่องที่แต่งเครื่องแบบเป็นทหารหญิง ที่แม้เรื่องนี้เธอจะไม่ใช่นางเอก แต่ความสวยก็ออร่าทะลุจอมาทีเดียว อันดับที่ 3 คิมโซฮยอน นักแสดงสาวชาวเกาหลีใต้ที่ความสวยของเธอนั้นก็ตาตึงใจใครหลายๆคนเป็นอย่างมาก จนมีคนบอกเลยว่าตัวจริงของเธอสวยกว่าในซีรีส์ซะอีก และแน่นอนความสวยของเธอนั้นก็ได้อันดับ 3 ไปเลยล่ะจ้า อันดับที่ 2 แชซูบิน ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในนางเอกเกาหลีที่น่ารักน่าหลงและมีเสน่ห์มากล้นสำหรับซูบิน ที่หลังจากเข้าสู่วงการการเป็นนักแสดงก็ประเดิม 2 เรื่องในปีเดียวกันทำให้เธอนั้นได้รับรางวัลนักแสดงหญิงหน้าใหม่ไปอย่างง่ายดายเป็นความสวยที่ถ่ายรูปมุมไหนก็ดูดีน่ารักไปซะหมด ไม่แปลกใจเลยที่ใครๆจะหลงมากมายขนาดนี้ อันดับที่ 1 คิมจีซู เจ้าของฉายาสวย 4 มิติ ศิลปินไอดอลหนึ่งในสมาชิกวงแบ็คพิงค์ที่ความสวยของเธอนั้นต้องมนต์สะกดของจริง ซึ่งในปีที่แล้วเธอก็เคยขึ้นแท่นเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกประจำปี 2022 มาแล้ว จากผลโพลของนิตยสารชื่อดังของอังกฤษอย่างนูเบียแมกซีนที่ทำให้สาวจีซูได้ขึ้นแท่นอันดับ 1 ไปครอบครอง และแน่นอนในปีนี้เธอก็ยังได้ขึ้นแท่นอันดับ 1 ของนางเอกสาวชาวเกาหลีใต้ที่มีใบหน้าสวยที่สุด จากผลโหวตของ King Choice ในปี 2023 ความสวยนี้ตาตึงใจมากเลยล่ะจ้า